หยุดนะ ทำอะไรกัน
ไม่ของฉันเลย
ฟันกลางอากาศ ฟัน โอ้โห
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
เสียดายตังค์มากเลยนะเนี่ย ซื้อมา เขาบอกว่าของแท้ อ่านแล้วก็กดสั่งสั่งสั่ง ปรากฏว่ามานะ มีแต่ภาษาจีนหมดเลย แล้วก็เป็นยี่ห้อนี้นะคะ ไม่ใช่ทอยรี่นะคะ แล้วก็นี่อีก หมดอายุวันที่ สามสิบ เดือนสี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเลยมาแล้ว แล้วก็ส่งมาให้ทั้งนั้นเลย หมดเลย ไม่เข้าใจเลยอ่ะ ทำไมเขาขายของแบบว่า ไม่ตรงปกแล้วก็ไม่เห็นใจลูกค้าเลยอ่ะ ซึ่งถ้าลูกค้ากินไปจะเป็นอะไรอันตรายแค่ไหนเนี่ย แล้วดีอะเนี่ยที่มีข่าวออกมาแล้วแม่ก็เอะใจ ว่า เอ๊ะที่เราสั่งมานี่ จะให้ลูกเรากินได้หรือเปล่านะ แล้วก็มาดูแล้ว ปรากฏว่าเป็นของปลอมหมดเลย ของปลอมก็คือของที่ผลิตไม่ได้มาตรฐาน วันเดือนปีที่ผลิตอันนี้ไม่มีนะคะ แล้วก็แพ็กเกจก็บูบี้หมดเลย ดูบี้บูบี้หมดไปเลย นี่นะคะ ดูสิของปลอมจะเป็นอย่างนี้นะ มีภาษาจีน แล้วก็บูบี้หมด แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็บูบี้อีก แต่ว่ามีวันหมดอายุ อืม มันหมดอายุไปแล้วอะ หรือเขาจะติดว่าอันนี้คือวันผลิต มันก็ไม่มีบอกว่าหมดอายุหรือผลิต ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นวันที่หมดอายุแล้ว สภาพนะคะ สภาพนะคะทุกคน ตายแล้วถ้าลูกฉันกินไปนะ ปวดท้องเหมือนในข่าวแน่ๆเลย เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็จะบอกเด็กๆว่า อย่ากินนะ มันอันตราย ไม่รู้ว่าจะแอบกินหรือเปล่า
นี่มาฟังเร็วพี่อ่านนิทานให้ฟังนะ เช้าวันนี้อากาศแจ่มใส ฝูงสัตว์พากันออกมาเที่ยวเล่นอยู่กลางทุ่งหญ้า
พี่โต้ครับ
ครับแม่
กำลังทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ
อ่านนิทานครับ
อ่านนิทานกันอยู่ แล้วก็ฟังนิทานพี่โต้อ่านเหรอครับ
ใช่ครับ
พี่โต้อ่านนิทานเรื่องอะไรครับ
อืม เจ้าโย่งคอยาวครับ
เจ้าโย่งคอยาว เป็นยีราฟคอยาวแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยน่าสนุกจังเลย อ่า เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวตอนนี้นะเล่นกับน้องไปก่อนนะลูก แล้วแม่นะจะไปล้างจานก่อนนะ แต่ว่าแม่จะฝากอยู่หนึ่งเรื่องนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า หนูต้องห้ามน้องๆไปกินเยลลี่ลูกตา เดี๋ยวแม่รีบไปล้างจานก่อนนะ ไม่รู้ว่าสามคนนั้นนะจะแอบกินเยลลี่ตาหรือเปล่า แม่เป็นห่วงมากเลย ถ้าแอบกินนะ มันจะเป็นอันตรายมากเลยนะเนี่ย
โอ้ยหิวชะมัดเลย ต้นน้ำหอมเราไปกินเยลลี่ลูกตาดีกว่า
โอ้ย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 
ใช่ใช่แม่ไม่รู้หรอก ใครจะไปรู้เราไม่มีใครบอก นี่ไงนี่แหละน่ากินเลย
นั่นแน่พี่ออโต้เป็นตัวนำน้องอีกแล้ว แม่บอกแล้วว่าห้ามกิน ดูสิ ต้องไปจัดการแล้ว เดี๋ยวเกิดเข้าโรงพยาบาลมาสามคนทีเดียวนะ งานเข้าเชียวแหละ หยุดนะ ทำอะไรกัน แน่แน่แน่ตาวิเศษเห็นนะ ทำอะไรเนี่ย อุ๊ย ทำอะไรน้องหอม แม่เห็นแล้ว มีของหายไปจากตรงนี้ ซึ่งนั่นก็คือเยลลี่ลูกตาของปลอม และก็หมดอายุด้วย เอาออกมาเลยนะ มันไม่ดีนะคะ กินไปไม่ได้เลยนะคะ แบบเนี้ย เข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมคะ ห้ามกินเด็ดขาดเลย ซึ่งตอนนี้ทำไมเอ่ย มีข่าวออกมาเยอะแยะเลยใช่ไหมคะหลากหลายคนเลยว่า
มากินเยลลี่ปลอมมาตาย
กินเยลลี่ลูกตาแล้วก็ปวดท้อง
ลำไส้อักเสบ
ลำไส้อักเสบ วันนี้นะคะ เราต้องจัดการเอาเยลลี่ลูกตาไปทำลายดีกว่า เราจะเอาไปทำลายโดยวิธีการเอารถเหยียบใช่ไหม
อ๋อพี่รู้ละ
หรือว่า
จะเอาดาบเซนอิทซึเนี่ยตัดมันให้ขาดเลย
พี่โตจะเอาดาบเซนอิทซึไปด้วย แล้วก็ใส่ชุดเซนอิทซึไปด้วยเหรอ
ใช่ครับ
นี่ พร้อมยัง เราจะไปทำลายของปลอมที่กินไม่ได้กันแล้วนะ ออกมาเร็วออกมาเร็ว เอาเยลลี่ลูกตามาเร็วเยลลี่ต้นน้ำไปหยิบเยลลี่มา ต้นน้ำถือมาเลย ไปกันเลย เราก็อยู่ข้างนอกบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแกะกันก่อนเลยนะคะ
แกะอันไหนหนูแกะนี้ก่อนครับ
คือเยลลี่ลูกตาที่ไม่ใช่ของกินนะ นี่จะแกะยากมาก
อุ้ย
ยากมากลูก แกะไม่ออกแน่นะแม่ใช้กรรไกร
โอ๊ยไม่คม
คือเล็บฉีกเลยอะ ถ้าแกะ นี่นะแม่ต้องใช้กรรไกรตัด ถึงจะออก เปิดมา ปึ๊บ
ดมดิ
เป็นอย่างนี้ค่ะ
มาดมดมดิ มันได้กลิ่นสตรอเบอรี่เลยมันสตรอเบอรี่ไม่หมด
ระวางไว้นี่ก่อนนะ
หมดเลย นิ่มๆ
อันนี้นะคะก็เป็นแบบนี้นะคะ
ก็ขอดูกลิ่น
กิน
อืม
นี่
แกมาแบบ
ดูสิ
โดนปากหนู
เหนียวมาก เหนียวแบบ อื้อหือ ทำไมถึงไม่ย่อยอ่ะ
ลองยืดสิ ลองทำยืดสิแม่
เนี่ย เหนียวเห็นไหม เออปาก แล้วคิดดูสิ กินเข้าไปก็ไม่ย่อยแน่ๆ แล้วก็นี่ เห็นไหมคะ เห็นถึงความแตกต่างไหมคะ สี เห็นไหม เหลืองมาก ขาว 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 ก็เหลือง คือแบบเนี้ย คือ ใกล้ แบบใกล้เสียแล้วอะ สีเริ่มเปลี่ยนแล้วอะ โอเค ตอนนี้เราก็แกะลูกตาออกมาเรียบร้อยแล้วใช่ปะ แล้วเราต้องไปทำการเหยียบแล้วนะ แต่ว่ามีข้อแม้ พวกหนูต้องห้ามไปจากเก้าอี้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นรถ เดี๋ยวรถทำไมคะ
รถชน
เดี๋ยวรถทับเอา เดี๋ยวรถชนเอา เริ่มแล้วนะ ตื่นเต้นไหม อยากเห็นตอนมันโดนเหยียบไหมว่าจะเป็นยังไง
แต่คิดว่ามันน่าจะ อืม
คิดว่า
แบนแหละ
แบน น้องหอมคิดว่าแบนไหมคะ
หนูอยากเห็นไส้มันข้างในอ่ะ
อ๋อ หนูอยากเห็นไส้มันทะลักออกมาเลยเหรอ มาใส่อย่างนี้ อย่างนี้เลย
อยากรู้
แล้วลองดูว่า
มันติดไปแล้ว
จะติดล้อไหม หรือว่าจะเละไหม เริ่มแล้วนะ
แบนเลย โอ้ my god เดี๋ยวติดล้อ โอ้ my god แม่มันติดล้อ ใช่ มันเละเป็นตรงล้อแม่เลย โอ้ยเจ๊เลยของฉันเลย เอ้ย
เอา
มันมันไม่เละ โอ้ my god มันไม่เป็นไรเลย แม่มันไม่เป็นไรเลย มันมีแต่ของ มันยังเหมือนเดิมเลยสภาพมันเหมือนเดิม
น้องหอมเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ย ขนาดรถเหยียบยังไม่เป็นอะไรเลย
มือเหนียวติดเลย
ยศรถหนักมากเลยนะเนี่ย รถแบบใหญ่แล้วก็หนักขนาดนี้
บุ้ยติดมือ
แต่ถ้าน้องหอมทานเข้าไปนะคะ ต้องปวดท้องแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ต้นน้ำกับประตูเนี่ย
เนี่ย
พ่อ
ห้ามทานเลยใช่ไหมคะ
ทานได้แค่
ถึงจะน่ากินแค่ไหนก็ต้องห้ามเลยใช่ไหมคะ
แต่ทานได้แค่โอ้จะกินเหม็นมาก
ของจริงอย่างเดียว
อืม เดี๋ยวลองลูกต่อไปไหม
เอานี้แหละลูกนี้แหละครับ
มันเหนียว
เอาลูกไหนดี
ลูกลูกเน่าๆครับ
เอาลูกเน่าๆมาเลยลูกเหลืองๆแล้วอะ
ไม่กลัว
โอ้ยเหลือง
เอาเหลืองจัดเลย เหลืองเป็นลูกชิ้น
อันนี้สองลูกเลยไหม
สองลูกเลย
อ่ามา
จัดเลย
ใส่เลยวางไว้
ลูกเน่าไว้ด้วย
จัดไป แล้วก็
ลูกเน่ากับลูกไม่เน่า เอาลูกเน่าไว้
ตามด้วย อันนี้อีกหนึ่งรอบ
ดูซิว่าครั้งนี้จะ
อันนี้อีกหนึ่งรอบ
ดูซิว่าครั้งนี้จะแบนไหมถ้าไม่แบนนี่โอ้โห โอ้ my god ก็มันทะลักออกมาเป็นสีแดงเลยอ่ะ อันที่ ไดโนเสาร์อ่ะ มันเน่าอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเลือด โอ้เลือด เฮ้ยแม่เลือด โอ้
แดงแจ๋เลย
เป็นไงบ้างคะ เห็นกันแล้วใช่ไหมคะ
แต่ดูไส้มันสิมันเหมือนสลาม
ดูไส้นะ
เหมือนเลือด
เยิ้มเลยอะ
อุ้ยเลือด
สีอันที่มันเป็นเน่าอ่ะ
เลือด
อันนี้คือสีเหลืองๆนะ
เป็นสีไส้สีแดงแต่อันที่ไม่เน่าอ่ะไส้สีชมพู
และอันที่มีมีลูกตาอยู่ติดอยู่ตรงนี้ก็ยังไม่เละนะ
ไม่เละเลย
แม่
ถ้าแม่เดินหน้ารถไปนะก็ยังไม่เละ
ไส้อะทำไมมันเหมือนสลามสีแดง
แต่ตอนนี้รถยนต์มันทับอยู่ก็เลยแบนอยู่
ใช่
คุณแม่ครับ
รถทับอยู่ครับ
ทำไมไส้มันเหมือนของสลามสีแดงอะ
เหมือนสลามสีแดงเลยใช่ไหม ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะไปพบกับ การทำลายล้างจากดาบเซนอิทซึ จะเอาลูกตานะคะ มาทำลายล้างให้หมดเลย เป็นเยลลี่ลูกตาปลอม ต้องจัดการด้วยดาบ ฟ้าฟื้นเอ้ยไม่ใช่
เซนอิสึครับ
ดาบเซนอิทซึดาบฟ้าฟื้นนี่เรื่องอะไรนะ
วันทอง
เรื่องวันทอง โอเคมาเลย เจ้าเยลลี่ตาปลอมๆ เจ้าต้องโดนทำลายด้วยดาบเซนอิทซึ
ร้านเลยตัวนี้
ปานอสุนีโอ้โห
เฮ้ยหั่นทีเดียวขาดเลย
หั่นทีเดียวขาดเลย
ลองหนูหนูลองน้ำมั่ง
อ่ะ เดี๋ยวลองอันนี้เลยนะ
เนี่ย
อันเนี้ยรถทับนะ ยังไม่เป็นอะไร
ไม่แบน งั้นต้องเจอ
นี่ต้องเจอเซนอิทซึทำลายล้างเข้าไป
เฮ้ยไม่เป็นไรี่
น โอ้โห เหนียวสุดๆ
เฮ้ย เหนียวสุด
เหนียวสุด รถทับก็ไม่เป็นไร
ไหนไหนลองลูกนี้บ้าง อาจจะ
ลองชิ้นนี้ ลองชิ้นนี้
เอาแรง
ต้องหั่น ต้องหั่น เพราะมันเหนียวมาก อือหือ
บ่ขาด
เหนียวมากๆ
บัวไม่ขาด
งั้นงั้นลองหั่นเลยหั่นเลย
เลย หั่นหั่น
อันนี้ว่า อันนี้เหมือนเค้กเลย
ขนาดใช้มีดแล้วน่ะ
อุ้ยเหนียวขนาดนี้เลยอะ
โอ้ my god
โอ้ my god
ต้องเกินหัน
เหนียวมากๆ
เฮ้ยมัน หันได้ไงอ่ะ
เฮ้ยขาดแล้วโอ้โห
ขาดแล้วลูกตา
หั่นตั้งนานน่ะลองชิ้นนี้นะ
อันนี้ก็ยังพอได้ใช่ไหม
เอออันนี้ขาดได้ง่ายมาก
เออ
นี่อีกอ่ะ
โอ้ยมีไส้
ร้านอสุนี
ปานอสนีกระบวนท่าที่หนึ่ง
บุญทัศนี สายฟอฟ้า
ลาฟอฟ้า
สายฟ้าฟาดลูกกระตาขาดไปแล้ว ต่อไปนี้เราจะทำลายล้างด้วยวิธีการ ฟันกลางอากาศ ดูนะ เราจะฟันได้หรือเปล่า ฟัน ฟัน โอ้โห
กระเด็น
กระเด็นไปเลย ครั้งที่สองในการทำลายล้างกลางอากาศ ปิ้ว ไม่โดน เอาจัดการเลยเหยียบเลย เอาโห
โอ้ยเดินไม่ได้
เฮ้ย อยู่ไหน อยู่ไหน ไม่ อยากกินเข้าไปนะ
ได้เลย
ไม่เค้กมาดู
ทำไมโอ้
อย่าโยนอย่าโยน
ไอโยน อืมใช่ปะ
เน่าแล้ว
ตอนนี้เราก็ทำลายล้างไปหมดแล้วใช่ไหมคะ เรียบร้อยไปหมดแล้ว
แล้วดูนี่ดิครับ
ที่มือ ที่รถ ที่พื้น
โอ้ โอ้ my god
โอ้ my god เมื่อตะกี้นะคะ เราก็ไปทำภารกิจอะไรกันมา
ทำลายเยลลี่ลูกตาขึ้น
ไปทำลายเยลลี่ลูกตาปลอม
ลูกตาของปลอมแต่นี้กลายเป็นของจริงนะครับ
แต่ว่าทีนี้แม่จะอันนี้นะคะ ให้ดูว่าเยลลี่ที่สามารถทานได้นะคะ
คืออันนี้
อันนี้เป็นทอรี่ป๊อปอายเนาะ เขาก็จะมี
มันไม่เปรี้ยว
บอกชัดเจนนะคะว่า ผลิตที่ไหนบริษัทอะไร แล้วก็
แต่ฟิ
ผู้นำเข้าและผู้จัดจำหน่ายโดยบริษัทอะไร เขาบอกว่าเด็กควรบริโภคแต่น้อยนะคะ
เหมือนเยลลี่ทั่วไป
ใช่ ห้ามทานเยอะนะคะ แล้วก็มีวันเดือนปีที่ผลิตนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ
นี่มันหวาน
คืออันนี้ได้มาตรฐานครบถ้วนเลยค่ะ นี่ก็มีสีอะไรบ้างเอ่ย มีสีเขียว
สีแดงสีเหลือง
สีแดง
เอาสีแดงเหมือนกัน
สีแดงสองอัน ทานได้นะคะ
เอา
แบบนี้นะคะอย่าลืมนะคะ
เอาถูกออก
ต้องทานเยลลี่ที่ผลิตถูกต้องใช่ไหมคะ
เราอยากเอาอันนี้
อ่า เดี๋ยวลองไปเลย
ว้าว
ว่าจะ
ว้าว
อร่อยขนาดไหน ระวังหน่อยครับ แล้วเราจะมาเฉลยด้วยนะคะ เมื่อกี้ทำไมดาบไม้ถึง
ตัดขาด
ได้ตัด เยลลี่ลูกตาขาดเมื่อกี้ แม่เอามีดโกนนะคะ แปะไว้ใบมีดโกน แล้วก็เลยเฉือนตึ๊กตึ๊กตึ๊กอย่างนี้ได้
ตะแกรงใช่ไหม
แกะเลยค่ะ
โอ้
แพ็กเกจโอเค นี่เห็นไหม เขาแพ็คมาอย่างเรียบร้อยเลยนะคะ แบบนี้ทานได้ค่ะ
แล้วลองแกะดู
ลองแกะดูว่าจะแกะยากไหม แกะไม่ได้ยากเหมือนของปลอมเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
แต่สตรอเบอรี่มันจะแกะง่ายครับ
ใช่ครับ โอ้
แกะออกมาแล้ว
เออ
แม่ครับ
นิ่มมาก
แล้วเขาก็มีสี แล้วก็มีลูกตาอยู่ในนั้นเลย
ใช่ สตรอเบอรี่เลย
อืม น้องหอมแกะได้ยังคะ
มันเหมือนของปลอมอะครับหนูอยากกินตรงนี้ไหม
ลองกัดไปเลย
ลองกัดไปเลยนะคะ
อืม
อืม
เปรี้ยวเหนียว
โอ้
ไส้เป็นไงบ้าง เฮ้ยเยิ้มๆเลยอะ
เปรี้ยวนะ
อื
เปรี้ยว
ม
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมาก เรียบร้อยไปในพริบตานะคะ คนละลูกกินแต่น้อยนะคะ คนละลูกพอนะครับ โอเค วันนี้นะคะ พวกเราต้องขอตัวลาก่อนใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ บ๊ายบาย
อ่า อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บาย